สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ในช่อง KMDchannel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์ม XP เก้าพัน ภายใน สาม นาทีนะครับผม เราจะเล่นด่านที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับผม เราจะเล่นเป็นโหมด Extreme นะ ให้ระวังโคคูใส่ออฟไฟตรงนี้นะครับผม ให้มุมของวงเนี่ยมันชนกับ สอง มุมนี้พอดีนะครับผม เราจะใช้เวลาเล่น สาม นาทีนะครับผม อันนี้จะเป็นวิธีสำหรับคนที่ไม่มี Konan นะครับผม ให้เราใช้โคคูกับกิลกาเมสแทนนะครับผม มันจะไปได้ ห้า เวฟนะครับผม โคคูก็จะตีตรงนี้ประมาณ ห้า ครั้งนะครับผม เราจะสังเกตเลือดที่เลือดมอนสามตัวหน้าเนี่ยครับจะเป็นเลือดแดงนะครับผม แล้วก็เลือดของสองตัวหลังเนี่ยก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็มาวางกิลกาเมสบริเวณข้างหลังตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารอเงินสักครู่นะ แล้วเดี๋ยวโคโคเนี่ยครับจะหันมาช่วยเราตีมอนข้างหลังอีกหนึ่งทีนะครับผม แล้วกิลกาเมสก็จะเป็นคนฆ่ามอนที่เหลือนะครับผม หลังจากนี้เราก็ปล่อยได้เลยนะครับผม ก่อนจะจากกันไปถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ สุดท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ สวดค สวัสดีครับ บาย